สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Rich at Home ก็เข้ามาแล้วนะคะ สามร้อย บาทหรือ เก้าจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ จากเจ้าแอป Clipclaps นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Raffle ให้เพื่อนๆดู ซึ่งเราเนี่ยได้มาจากการแนะนำเพื่อนแล้วก็เปิดกล่องของขวัญที่ได้จากการดูวิดีโอค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่าจากการเปิดการ์ด Raffle เนี่ยเราได้รับมากี่บาทหรือได้รับมากี่เหรียญ CapCoin นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกจะเห็นว่าเรามีเหรียญอยู่ สี่จุดหนึ่งสอง เหรียญ เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดกันเลยค่ะ ค่ะการ์ดแถบนี้กล่องนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบหก ใบ ซึ่งมันจะเป็นการ์ดที่สามารถ เอ่อ เปิดเป็นเงินเหรียญดอลลาร์ได้เลยค่ะ ก็จะมีรางวัลใหญ่ ซึ่งมีมูลค่าถึง สิบ ดอลลาร์ อ่ะ เราจะมาดูว่าวันเนี้ยเราจะสามารถเปิดอีการ์ด สิบ ดอลลาร์นี้ได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ ก็ยังจะเป็น ศูนย์จุดสี่ เหมือนเดิม ซึ่งไอ้ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยมันจะเป็นขั้นต่ำของการ์ดใบนี้ค่ะ เราก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะหมด ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ เก้า ใบค่ะก็คือ ศูนย์จุดสี่ มาตลอด <laughs> จะได้ สิบ หรือว่ามากกว่านี้หรือเปล่านะเอามีได้ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สามสิบ บาทเลยนะ มันก็กลับมา ศูนย์จุดสี่ เหมือนเดิมอะ เกือบ เกือบได้ สิบ ดอลลาร์ แต่ไม่ทัน เปลี่ยนทำไมเนี่ยได้ หนึ่ง ดอลลาร์อีกแล้วค่ะทุกคน ก็จะมาดูกันว่าพอเราเปิดการ์ดทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้เพิ่มมากี่ดอลลาร์จาก สี่ กว่าๆที่เรามี อ่ะ ตอนนี้มีอยู่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง แล้วนะคะ อันนี้ก็มาเปิดอีก อีกฉบับ อีกเขาเรียกอะไรอ่ะ อีกกล่องนึงมีประมาณ สิบเจ็ด กล่องนี้มันจะได้เงินน้อยกว่าไอ้กล่องที่แล้วนะคะ เนี่ยขั้นต่ำก็คือไม่รู้แต่ส่วนมากจะได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะคะ อืม ได้ ศูนย์จุดสาม อีกแล้ว จะได้มากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้กล่อง ไอ้การ raffle เนี่ยเราก็จะได้จากการ อ่า เปิดกล่องแต่แรก ซึ่งกล่องนั้นก็ได้จากการแนะนำเพื่อนหรือว่าเราไปดูวิดีโอนะคะ หรือว่าการผ่านกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะให้กล่องเรามาเปิด แล้วก็สะสมไอ้การ์ดพวกเนี้ย ซึ่งการ์ดพวกนี้มันจะทำให้เราเนี่ยสะสมเงินได้มากขึ้นค่ะ ก็ยังได้ ศูนย์จุดสาม เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เหลืออยู่สี่ใบแล้วนะคะ อ่า มี ศูนย์จุดห้า เออ โอเค อันนี้ก็น่าจะได้เยอะสุดแล้วนะ สำหรับของวันเนี้ยอ่า ศูนย์จุดสาม อีกแล้ว โอ้โห มีหนึ่งดอลลาร์นะฮะ แต่เราไม่ได้ อ่ะ เราก็มาเปิด ไอ้บัตรนี้ก็น่าจะเป็นเงินเยอะอยู่นะคะ ก็จะมีปลาแล้วก็เป็นเงินนะคะ ก็ส่วนมากก็น่าจะได้ปลานั่นแหละ เราจะมาดูว่าเราอาจจะได้รางวัลใหญ่แบบ สิบ ดอลลาร์หรือเปล่า ก็อาจจะได้ก็ได้นะ ถ้าโชคดี อ่า ได้เงินมาแล้วค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่า ศูนย์จุดห้า โอ้โห ถือว่าโชคดีนะวันเนี้ย ปกติจะได้ปลาเยอะมาก อ่ะ ปลาอีกแล้ว นี่ก็ปลา อ่า เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยถอนเงินออกจากเจ้าแอป Clipclaps นี้นะคะ อ่า ได้เงินอีกแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ อ่ะ ปลาอีกแล้ว อยากได้ สิบ ดอลลาร์บ้างค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ก็ได้จบการ เอ่อ เปิดการ์ดแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนถอนเงินนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถอนเงินเนี่ย จะสอนเพื่อนๆเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ แลกเหรียญแคปคอยให้ไปเป็นเงินดอลลาร์ก่อนนะคะ ก็เรามีอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสาม แคปคอย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย change ไปเป็นเงินเหรียญดอลลาร์ ซึ่งมันจะได้ สี่จุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์นะคะ ก็กดแปมว่า exchange ไปเลยค่ะ พอเรากด exchange ไปแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ว่าเราเนี่ยเออทำการแลกเหรียญ CapCoin มาเป็นเงินดอลลาร์ ก็จะเป็นเงินรวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกด done ไปเลย อ่า มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ว่าเราเสร็จแล้ว ทีนี้จะเป็นวิธีการถอนเงินให้เรากดไปตรงอ่า รูปเงินสีเขียวตะกี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ ก็ให้เราเนี่ยกดเลือกไปเลยว่าเราจะถอนกี่ดอลลาร์ ซึ่งถอนได้เยอะสุดในหน้านี้ก็คือ ยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ อ่า พอเรากดไปแล้ว มันจะขึ้นมาหน้านี้ ซึ่งมันจะเหลือ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ดอล เพราะว่าเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมไปด้วยค่ะ อ่า พอโอเคแล้วเราก็ให้เราเนี่ยกด confirm เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ว่าให้เราเนี่ยรอการถอนเงินก่อน ค่ะ นี่ก็เสร็จวิธีการถอนเงินนะคะ สำหรับใครที่เป็นรายต้องทำการกรอกรหัสหรือว่าบัญชี Paypal ก่อนนะคะ ค่ะ และนี่ก็ได้จบวิธีการสอนเพื่อนๆถอนเงินแล้วก็เปิดการรับเพื่อนให้ดูแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่อยากสนใจที่จะสมัคร เดี๋ยวเราจะแปะคลิปวิดีโอสมัครเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ